อันนี้เขาเรียกอะไรคะ
Crosstrainer.
เหรอ สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆวันนี้พบเจอกับแมวเหมียว life in Belgium นะคะ วันนี้แมวก็อยากจะมานำเสนอนะคะ พี่ๆน้องๆเหนื่อยเลยค่ะ วันนี้อยากจะมานำเสนอนะคะอ่า มาอยู่เมืองนอก ข้อดีเวลา เราทำงานบริษัทเนาะหรือทำงานใน อ่าห้างหรือห้างหุ้นส่วนหรือที่เป็นบริษัทเนาะที่ทำงานเขาก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร EcoCheque หรือเป็นคูปองให้ไปซื้อของอะเนาะ อ่าแต่ EcoCheque อันเนี้ย ต้องซื้อได้เฉพาะของที่ช่วยลดโลกร้อน เออ แบบอย่าง ถ้าบ้านเราก็พวกเบอร์ห้าประหยัดไฟนู่นนั่นนี่เนาะเอออันนี้ก็แมวอยากมานำเสนอเนาะ อันนี้เขาเรียก Crosstrainer เนาะเนี่ยตัวนี้ เดี๋ยวจะให้เป็นเครื่องไม่ใหญ่นะคะพี่น้องจ๋า ใช้ตัวนี้จะ ไม่ได้เสียบปลั๊กนะคะไม่ได้เสียบปลั๊กสามารถปั่นไฟได้ด้วยตัวเองเนาะ ก็สามารถใช้ EcoCheque ซื้อได้ จะให้ดูก่อนเดี๋ยวจะอธิบายทีหลังเนาะอันนี้ก็ไม่ได้ทำให้เรา ผอมหรืออะไรมากมายเนาะแต่จะทำให้ร่างกายเราขยับทุกส่วนมันก็จะดีต่อร่างกายทำให้เรากระปรี้กระเปร่ามากขึ้นเนาะสำหรับตัวนี้ เวลาปั่นแล้วไฟมันจะเกิดผลิตไฟขึ้นมาเอง อันนี้ก็จะเป็นจำนวนรอบเนาะแล้วก็ จับเวลาโน่นนั่นนี่อันนี้ถึงกี่กิโลอย่างเงี้ยเออแล้ว ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยถ้าเราจับตรงนี้ปุ๊บนะตรงนี้ที่รูปมีรูปหัวใจเขาก็จะวัด การเต้นของหัวใจเราได้ด้วยเนาะเออแล้วก็ ความเร็วโน่นนั่นนี่เนาะเราเพิ่มได้อ่าตัวนี้ก็สามารถจะ บลูทูธได้ด้วยนะคะไฟดับละ บลูทูธเราสามารถวางโทรศัพท์วาง iPad ไว้ข้างบนได้นะคะ โดยปกติแล้วเนาะแมวก็จะไปดูไว้ เครื่องไฟที่เสียบปลั๊กไฟฟ้าเนาะในราคาอ่าสองร้อยห้าสิบ สามร้อย สามร้อยห้าสิบเนาะแมวไปดูมาแล้วเนาะแต่พอดีมี EcoCheque เข้ามา EcoCheque ตัวเนี้ยที่บริษัทที่ทำงานแมวหรือทุกคนที่ทำงานบริษัทจะได้นะคะที่เบลเยียมถ้าเกิดอ่าเราทำงานที่ อ่า รายได้สูงกว่าที่แมวทำเนาะเขาก็จะได้มากขึ้นตามจำนวนเนาะของแมวทำงานในสวนมะเขือเทศเนาะก็จะได้ตามอ่า อ่าเขาเรียกไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรเป็นเกณฑ์เนาะแต่แมวได้สองร้อยห้าสิบเนาะ EcoCheque สามารถไปซื้อของที่ประหยัดไฟลดโลกร้อนเนาะ สามารถซื้อได้แต่ไม่สามารถแลกเป็นเงินสดได้นะคะเพื่อนเพื่อน ตัวที่แมวมองไว้น่ะก็เป็นตัวเสียบปลั๊กเออสองร้อยห้าสิบหรือสามร้อยนี่แหละถ้าจำไม่ได้แล้วแมวก็ ไม่สามารถใช้คูปองนี้ได้เนาะแล้วทีเนี้ยแมวก็ไปเจอตัวนี้ ที่พนักงานเขาบอกว่าถ้าเราใช้ Eco Check นะใช้ได้เพราะตัวนี้ เวลาเราปั่น เขาจะผลิตพลังงานเองไม่ได้เสียบปลั๊กเนาะแมวก็เลยบอกโอเคงั้นฉันก็จะใช้ Eco Check สองร้อยห้าสิบแล้วควักตังสองร้อยห้าสิบเนาะก็เป็นตัวนี้ก็ราคาห้าร้อยยูโรเนาะเออก็พูดถึงแล้วว่าก็ดีนะทำงานบริษัทเบลเยียม ทุกที่ของเบลเยียมอ่ะถ้าเราทำงานเราก็จะ มีโอ Eco Check เข้ามา อ่าแล้วบางบางบริษัทเขาก็จะมีอ่า maaltijdcheque ทุกเดือนเนาะ maaltijdcheque ก็คืออาหาร อ่า อ่าเงินสำหรับอาหารของแต่ละคนเนาะ maaltijdcheque เนี่ยแมวไม่ได้เพราะแมวทำงานในสวนมะเขือเทศเป็นงานที่แบบรายได้ต่ำเนาะเขาก็ไม่สามารถบริษัทเขาก็ไม่สามารถที่จะให้ค่าอาหารเราได้ค่ะ เออแล้วคนอื่นที่เขาทำงานที่ดีกว่านะพี่น้องจ๋าเขาก็จะมีทั้งค่าเดินทางทั้งค่า อาหารเนาะอ่าบางทีเขาก็จะมี อ่า เสื้อผ้าพนักงานโน่นนั่นนี่เนาะเราก็ซื้อใน ราคาที่ถูกเนาะอ่าเป็นยูนิฟอร์มของที่ทำงานที่นู่นที่ที่เขากำหนดเนาะก็มีหลายๆอย่างที่เป็น สวัสดิการหลายๆอย่างนะถ้าทำงานดีกว่าเนาะแต่สำหรับแมวก็ ทำในสวนมะเขือเทศก็ก็ก็ถือว่าโอเคเพราะว่าภาษาเราก็ยังไม่ได้ก็ถือว่า เรามีงานดีกว่าไม่มีเนาะพี่น้องจ๋า วันนี้แมวก็มานำเสนอตัวนี้แหละสิ่งที่เราได้กลับคืนมาจากที่ทำงานเนาะเอ่อเป็นอะไรที่แมวโอเคนะสำหรับการไปซื้อของที่ ช่วยลดโลกร้อนเราก็ ดีต่อสุขภาพเราด้วยเนาะปีที่แล้ว Eco Check แมวได้อะไรอืมอยากรู้ไหมคะแมวได้พัดลมจ้ะพี่น้องจ๋าพัดลม ที่ซื้อด้วย Eco Check เหมือนกันนะคะพี่น้องจ๋าทุกๆปีแมวก็จะได้มาแบบนี้อย่างอย่างที่เมืองไทยก็จะเป็นเหมือน ของขวัญปีใหม่อะไรประมาณนั้นเนาะที่จะมีอ่าหม้อหุงข้าวหรือหรืออ่าเขาเรียกอะไรได้ซองแดงหรืออันโน่นนั่นนี่เนาะถ้าเป็นเมืองไทยเนาะแต่ที่เบลเยียมเขาจะมี Eco Check มาให้แต่ต้อง อ่าซื้อของได้เฉพาะ อ่าประหยัดไฟลดโลกร้อนอะไรพวกนี้นะคะแบบประหยัดประหยัด พลังงานเนาะช่วยโลกของเราให้ อ่าไม่ร้อน ให้อากาศสดชื่นนะเราก็ได้สุขภาพที่ดีกลับคืนมาด้วยนะคะพี่น้องจ๋าโอเควันนี้ไม่มีอะไรมากขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะคะพบเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ